ล็อกดาวน์ 29 จังหวัด เริ่ม 3 สิงหาคม 64 จังหวัดไหนโดนบ้าง ห้ามทำอะไร ล็อกดาวน์กี่วัน มีเยียวยาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ล่าสุดครับมี คำถามนะครับจากหลายๆท่านเข้ามาถามผมก็ยังมีอยู่มากมายนะครับผมจึงจัดทำคลิปนี้มาเพื่อสรุปนะฮะแล้วพูดภาพทั้งหมดนะครับของการล็อกดาวน์ที่จะมีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจาก 13 จังหวัดเป็น 29 จังหวัด เพิ่มมา ถึง 16 จังหวัดเลยนะครับว่าก็คือเริ่มเนี่ย 3 สิงหาทุกท่านก็คงทราบกันแล้วทีนี้เรามาดูกันอย่างอีกทีนึงแบบละเอียดเลยว่าจังหวัดไหนโดนบ้างแล้วห้ามทำอะไรนะฮะแล้วล็อกดาวน์เนี่ย กี่วันนะฮะ แล้วก็พูดถึงการเยียวยาด้วยนะครับว่า เพราะว่ามีเพิ่มต้อง 16 จังหวัด 16 จังหวัดเนี่ยจะมีการเยียวยาเพิ่มหรือเปล่าโอเคมาเริ่มกันเลยครับ ในส่วนแรกครับพื้นที่ที่จะบังคับใช้นะครับผมก็คือโดนก็คือมี 29 จังหวัดนะครับและเริ่มเนี่ยก็คือ 3 สิงหาเวลา เที่ยงคืน 1 นาทีนะครับ ของวันที่ 3 สิงหานะครับพื้นที่ที่บังคับใช้นะครับมี 29 จังหวัดนะครับดูตรงนี้นะ ครับผม นี่คือ 29 จังหวัดฮะ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ละนอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองครับ นี่คือ 29 จังหวัดนะครับ ถ้าเกิดคุณฟังผมไม่ทันเนี่ย คุณหยุดวิดีโอนี้นะ กด stop วิดีโอนี้ กดปุ๊บ แล้วก็ลองอ่านดูว่าตรงกับคุณไหม แล้วก็ค่อยฟังต่อนะครับโอเค ทีนี้เนี่ยมันจะตอนนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 เฟสนะครับผม เฟสแรกคือ 29 จังหวัดก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นี่คือควบคุมหนักสุดนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็คือมี 37 จังหวัด แล้วก็มีพื้นที่ควบคุมธรรมดานะครับ พื้นที่ควบคุมสูงสุดธรรมดาเนี่ย แถมไปแล้วกัน คือมีกาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น จันทบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตราด นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ บุรีรัมย์ พัทลุงนะฮะ พิจิตร พิษณุโลก มหาสารคาม ยโสธร ระนอง ร้อยเอ็ด ลำปาง ลำพูน เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สตูล สระแก้ว สุโขทัย สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อุตรดิตถ์ อุทัยธานี อุดรธานี อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับผมก็ลองหยุดวิดีโอนี้แล้วลองดูนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ควบคุม 11 จังหวัดครับ กระบี่ นครปฐม น่าน บึงกาฬนะครับ พะเยา พังงา แพร่ ภูเก็ต มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน สุราษฎร์ธานีครับ ทำไมผมถึงต้องบอกว่าพื้นที่แตกต่างแบบนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการควบคุมที่แตกต่างกันไปนะครับ ตามความเข้มข้น พื้นที่เสี่ยงมากก็ควบคุมหนักมาก พื้นที่เสี่ยงน้อยก็ควบคุมน้อยลงมานะครับ เนี่ยดูดิ สีแดงเข้มนะครับผม นี่ประเทศไทยแล้วนะฮะ สีแดงเข้มนี่ก็คือเสี่ยง สีแดงนี่ก็คือเสี่ยงรองลงมา แล้วก็สีส้มนะครับ ก็คือเสี่ยง ก็คือควบคุมก็คือเสี่ยงธรรมดานะครับผม นะก็คือแดงเข้มเนี่ยเสี่ยงสุดนะฮะ แดงนี่ก็คือเสี่ยงธรรมดานะฮะ ส่วนเสี่ยงปานกลางนะผมอันนี้ก็คือเสี่ยงน้อยนะครับ โอเคสีส้มก็คือเสี่ยงน้อย โอเคแล้วเรามาดูกันครับผมว่าอันนี้ผมพูดไปหมดแล้วพื้นที่ 29 จังหวัดนะครับอันนี้คือ reference ยืนยันนะครับ เป็นข้อมูลที่มาจากศบคนะศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับทีนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีพื้นที่ควบคุมยังไงครับจะออกไปไหนได้บ้างตามที่ผมได้บอกต้นคลิปไว้นะครับว่าล็อกดาวน์กี่วันห้ามทำอะไรนะครับ ทีนี้ครับ อันนี้คือโรงงานบางที่เนี่ยคือเปิดได้นะครับผมกรณีที่พักอยู่ที่เดียวกับสถานที่ทำงานนะครับเขาก็จะมีจัด ลดแพร่กระจาย ก็คือ ให้แยกที่พักตามกลุ่มแผนกที่ทำงานกรณีที่ไม่สามารถแยกที่พักตามกลุ่มแผนกได้เช่นครอบครัวเดียวกันควรแยกของใช้เช่นอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ควรทานอาหารร่วมกันกรณีพักอยู่ในที่ชุมชนนะครับ สามารถใช้รถส่วนตัวได้สถานประกอบการจัดหายานพาหนะแยกตามกลุ่มบับเบิล เพื่อส่งไปยังที่พักโดยไม่แวะพักนะครับกรณีไม่มีรถรับส่งจากที่พักใกล้ที่ทำงานเดินไปมาโดยควบคุมได้กรณีต้องเดินทางขนส่งสาธารณะเคร่งครัดหลีกเลี่ยงการแออัดนะครับก็คือทำไงก็ได้ให้พบปะอย่าพบปะคนมากนะครับอันนี้ก็คือแถมไป ต่อไปครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด นะตรงนี้นะครับผม จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเตรียมพื้นที่ที่ผมพูดตอนต้นนะฮะ ข้อที่1ครับคือจำกัดการเดินทางห้ามออกนอกเคหสถาน 3 ทุ่มถึงตี 4นะครับงดบริการขนส่งข้ามเขตจังหวัด 2 ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า5คน 3 ห้ามบริโภคในร้านอาหารห้ามกินอาหารได้นะฮะก็คือกินอาหารเนี่ยเปิดได้ไม่เกิน2 ทุ่ม งดจำหน่ายพวกสุรานะฮะในร้านนะครับห้ามกินสุราในร้าน 4 ก็คือศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดบริการได้เฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มผ่าน Delivery นะครับร้านขายยาเวชภัณฑ์ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้ไม่เกิน2 ทุ่มนะครับ ก็บ Delivery เนี่ยเปิดได้นะครับศูนย์การค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเปิด Delivery ได้แล้วนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเปิดบริการได้เฉพาะร้านอาหารและเครื่องดื่มผ่าน Delivery Service เนี่ยก็คือบริษัทขนส่งก็คือการขนส่งซื้อผ่าน ร้านต่างๆนะในห้างที่เป็นขนส่งได้นะครับแล้วก็ร้านเสริมสวยร้านนวดสถานเสริมความงามเนี่ยก็ปิดนะฮะสถานศึกษาทุกระดับสถาบันนะฮะกวดวิชานะครับ ห้ามใช้อาการในอาการเรียนการสอนที่มีคนจำนวนมากก็คือเรียนออนไลน์ดีที่สุดครับแล้วก็7สถานที่เล่นหรือแข่งกีฬาก็ปิดนะครับ ทุกระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยครับในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรต้องมีมาตรการสวมหน้ากากอนามัยทั่วราชอาณาจักรปิดสถานประกอบการนะครับผมสถานบันเทิงสถานบริการสถานบริการอื่นที่ในลักษณะคล้ายกันหมายเหตุทุกกิจการต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับอย่างเคร่งครัด ก็คือสวมมือสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆอะไรเนี้ยฮะ อันนี้ก็คือเรื่องสำคัญคุณสามารถโทรถามสายด่วนได้นะครับ 1111 14 ตัวเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาก็พื้นที่ควบคุมสูงสุดธรรมดาครับก็จะอันนี้ไปเร็วๆเลยนะครับต้องตั้งจุดตรวจด่านนะครับจุดสกัดการเดินทางห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า20 คนร้านอาหารห้ามบริโภคในร้านอันนี้คล้ายๆกัน ไม่เกิน2 ทุ่มนะครับแล้วก็ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าอันนี้ยังเปิดได้ตามปกตินะควบคุมสูงสุด แล้วก็จำกัดจำนวนคนและงดกิจกรรมเสริมการขายนะครับแล้วก็5ร้านเสริมสวยร้านนวดเปิดได้ แล้วก็สถานศึกษาทุกระดับเนี่ยก็คือใช้อาคารการเรียนได้นะครับแต่ก็ต้องดูครับถ้ามีคนจำนวนมากต้องให้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อจากจังหวัดก่อนนะครับแล้วก็7สถานที่เล่นกีฬาเปิดได้นะครับต่อไปก็เป็นพื้นที่สีส้มนะครับ สีส้มคือพื้นที่ควบคุมก็คือ1ไม่จำกัดการเดินทางด้วยนะครับห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า50คน ร้านอาหารบริโภคได้ร้านตามปกตินะครับงดจำหน่ายดื่มสุรานะฮะศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดได้ตามปกติยกเว้นเครื่อง เกมสวนสนุกนะครับ5ร้านเสริมสวยร้านนวดสถานเสริมความงามเปิดได้ตามปกติ6สถานศึกษาทุกระดับสถาบันกวดวิชาได้ใช้อาคารเรียนการสอนก็คือใช้จำนวนใช้อาคารการเรียนได้ครับแล้วก็เล่นกีฬาได้นะฮะ ตรงนี้ก็คือควบคุมไม่ได้มากเท่าไหร่ครับไม่จำกัดการเดินทางด้วยนะฮะใครอยู่พื้นที่ตรงไหนก็ดูเอาไว้นะครับ มาตรการป้องกันควบคุมโควิดนี่ผมพูดไปแล้วนะครับผม โอเคพูดไปเรียบร้อยหมดแล้ว สำหรับการล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์ก็คือ14วันซึ่ง14วันนับจากวันไหนนับจากวันแรกที่เริ่มล็อกดาวน์ครับก็คือวันนี้ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู คือวันแรก ที่เราคุยกันตอนช่วงแรกก็คือบังคับใช้เนี่ย3สิงหา64ใช่ไหมครับ บังคับใช้3สิงหา64ก็คือ3สิงหาเนี่ย บวกไปอีก14วันนะครับ14บวก13 14แล้วก็15บวก17ก็เท่ากับวันล็อกดาวน์ถึงวันที่17แต่ทีนี้เขาก็มีการบอกว่าถ้าเกิดว่า17เนี่ยดูแล้ว16 17เนี่ย17เนี่ยยังเอาไม่อยู่นะครับผมก็จะมีการประเมินสถานการณ์เพิ่มอีก ในวันที่18นะฮะ18สิงหาคมนี้นะครับก็จะประเมินสถานการณ์วันที่18สิงหาถ้า18สิงหาประเมินสถานการณ์แล้วมันยังไม่จบนะครับมันยังมีแนวโน้มว่าจะ เอามันไม่อยู่ครับสู้กับมันยังไม่อยู่ ก็คือจะขยายไปถึงวันที่31สิงหาคมนะครับ64นี้นั่นเองครับอันนี้ก็คือการล็อกดาวน์กี่วันนั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อมาครับก็คือเรื่องการเยียวยาจะมีเพิ่มอีกไหมครับก็ทางกระทรวงแรงงานนะฮะได้มีการบอกเอาไว้แล้วนะครับในพื้นที่ที่มีเพิ่มเข้ามาครับ29จังหวัดนะครับ ก็คือเพิ่มมาอีก16จังหวัดนั่นเองในกลุ่มก้อนนี้นะครับ13จังหวัดแรกเนี่ยได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนอีก16จังหวัดที่จะตามมากระทรวงแรงงานก็บอกว่าจะต้องมีการเข้าประชุมครม.อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีการออกมาเป็นหลักการแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเยียวยาเพิ่มให้ครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงถ้าเกิดคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงสุดเขาต้องมีการเยียวยาอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นอาจจะเป็นเยียวยาเหมือนเดิมก็คือม33ม39ม40เหมือนเดิมนั่นเองครับก็รอติดตามกันครับยังไงเกาะติดเอาไว้ครับผมจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้ฟังครับติดตามช่องผมเอาไว้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มที่16จังหวัดหลังเนี่ยผมจะรีบแจ้งให้ฟังว่าเงินจะได้เมื่อไหร่จะได้เท่าไหร่จะได้เหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยวจีบมาแจ้งให้ฟังครับอันนี้คือเรื่องสำคัญที่ทุกท่านอยากจะทราบกันแน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้เรามาแจ้งเรื่องสำคัญเรื่องด่วนนะฮะ เพียงเท่านี้ก่อนครับก็ตอบไปทุกอย่างนะครับผม3สิงหาคม64นี้นะครับก็ตอนนี้แชร์คลิปนี้ออกไปนะก่อนที่จะถึง3สิงหาเพื่อ ให้ทุกท่านที่อยู่ใน 29 จังหวัดได้เตรียมตัวก่อนว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่แชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นหาเงินนะครับหนึ่งในนั้นมีคลิปหนึ่งที่เป็นล่าสุดเลยก็คือหาเงินในแอป TikTok นะครับหลังวิดีโอนี้จะมีคลิปนั้นแนะนำนะไปดูคลิปนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ